สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่าน ร้านสะพานบุญรามอินทราวันนี้พามาดูบริวารกฐินที่เรียกว่าเครื่องมือช่างหรือเครื่องโยธานะคะ มาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูทีละแบบนะคะ ของโรงงานนี้ก็จะเป็นกล่องน้ำตาลนะคะ แล้วก็เป็นกระดาษขาวค่ะ มาดูข้างในกันเลยนะคะ อุปกรณ์ข้างในก็จะมีตามนี้เลยนะคะ อุปกรณ์พวกนี้จะไว้สำหรับถวายในกองกฐิน ถือว่าเป็นบริวารกฐินชนิดหนึ่งค่ะ พระสงฆ์ท่านก็จะไว้เวลาที่ทำซ่อมแซมวัดต่างๆนะคะ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานค่ะ อันนี้ของโรงงานที่1นะคะ ต่อไปมาแกะอีกของโรงงานหนึ่งนะคะ ของรุ่นนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ข้างในก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าหน้าตาอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย แพคเกจจิ้งอาจจะแตกต่างกันบ้างค่ะ ท่านใดสนใจสินค้าเครื่องมือช่างหรือว่าอุปกรณ์บริวารกฐินต่างๆ สอบถามร้านสะพานบุญได้เลยนะคะ สินค้านี้ส่งพัสดุ EMS ต่างจังหวัดหรือว่าเรียกรถ Lalamove Grab มารับที่หน้าร้านก็ได้นะคะ LINE ร้านสะกดตามนี้นะคะ @saphanboon109 ค่ะ